สวัสดีครับอยู่พวกเรา NooB StuDIO วันนี้อยู่ผมทีมแล้วก็
ว่า
วันนี้เราอยู่กันใน Roblox กับแบบอะไรครับ
The Asylum
ซึ่งแบบนี้เป็น map แนว horror <laughs> มากันอีกแล้วกับ map พี่นี่แบบแนวผี
เธอน่าจะขำหาเลยกูไม่ทา
เปลี่ยน เปลี่ยนแนวช่องเลยไหมแค่แต่ map ผีไง ไม่ไม่เล่นมั้งแล้วแบบแนวเอาชีวิตรอดอะไรพวกเนี้ย โอ้
มันในโลกมันมีเรื่องแบบแนวชีวิตรอดอะไปได้ไหม
กูยังไม่ได้ดู
ที่
story ของ map อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าดิ
เร็ว
อธิบายก่อนดี ออกมา เอาปิดไปแล้ว <laughs> เอาปิดไปแล้ว <laughs> กลับมา มึงออกไปแล้ว เอาบินไปเลย กลับมา เอาหายไปแล้ว
เดี๋ยวกูวิ่งไปหา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว กูยังไม่ทันได้อธิบายอะไรเลย ต้องให้เราพูดให้จบก่อนดิ ค่อยเข้า นี่ อันนี้เป็นชุดที่หล่อเท่มาก เดี๋ยวถ้าเกิดแบบเราแบบเปลี่ยนปกช่องแล้วผมจะวาดแบบตัวละครมาสคอตเป็นแบบเนี้ย แบบหล่อเท่ เดี๋ยวรอวาดเติมเติม Robux ก่อน เดี๋ยวรอวาดเติม Robux ก่อนแล้วค่อยวาดแบบหน้าปกช่องแบบหล่อเท่เลย เดี๋ยววาดปกใหม่ เมื่อไหร่มึงจะมาวะ
นี่ไงทีเด็ด
มา แบบนี้บอกเลยนะครับ ผมไม่รู้ story ของมันเลย อย่าเพิ่งเข้า อย่า อย่าเข้า ใครที่เข้ามาดูก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้เรา cast map อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ นะ จ๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยวรับชมคลิปกันเลย ไป let's go เอ้า มึงหายไปไหนวะ let's go
ไปชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่สามครับ ลิฟต์เก่าไปนี้ มึงใช้สังกะสีเป็นประตูลิฟต์ไหมนะ สุดจัด
จะเอาอะไรมากกับสองสี่ห้าบาทวะ
ตึงตึงตึง The Asylum by John เอ็น พี ซี
ว้าว วิเสียง
Please increase your volume if you find your flashlight loading slow.
ใจ
You are limited to increase your graphic quality. ถ้าเกิดแสงไวกูโหลดก็โหลดช้าก็อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกไป ฮะภาษาเอ้า Angel Studio Present Angel ไม่ใช่ N แต่ A ระวัง นี่คือเกมผี อืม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  The follow the game content just get sound effect and lighting effect Fire witch เอาอะไรอ่ะ
ใจหมด
สัตว์อะเฮิร์ต เอ to play the game Please wear the headphone ได้โปรดสวมใส่หูฟังเพื่ออรรถรสที่ดีขึ้น มากูพร้อมแล้ว โอ๊ย เอ้าไหนแฟล flashlight กูอะ You are explorer you are here หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ Asylum เอ้า เดี๋ยวไอ้วา ไอ้วา
ฮะ
ไฟฉายก็ไม่มี
เจ๊มันตลกวะเนี่ย
กูไม่ตลก ไฟฉายกูไม่มี <laughs> ไม่ว่า ไม่ว่า ออกเข้าใหม่ไหม
อะไร
ออกเข้าใหม่ไหม
เจ๊มึงตามเห็นไฟฉายเพื่อนปะล่ะเห็นไฟฉายเพื่อนปะล่ะ
ไฟฉาย ไฟฉายมันโคตรจางเลย
เอาเข้าใหม่จริงดิ
เนี่ยกูไฟฉายหายจนกูเกาหัวเนี่ย มันเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ขอตัดคลิปแป๊บ
ตัดเลยคัดคัด
ออกแม่งเลย คัดเลย The new R and Explorer you are here to Explorer หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Asylum กลับมาไลฟ์กับอีกรอบหนึ่งครับ กับแมปนี้ ต้องออกเข้าใหม่ Background Information General Active เอ้า คุณผู้หญิง
มันหน้าคุณผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
มึงเก่งมาก เอ้ย คุณผู้หญิงนี่หว่า คุณผู้หญิงมึงเก่งมาก ไม่ให้กูทำเนื้อเรื่องอะไรเลย แล้วมึงก็เข้าไปเลยเลยนะ คือเก่งมาก ไม่ให้กูโดนจัมป์สแกร์เลย เอ้า โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้า ทำไมไฟฉายไม่โหลด What happened?
ไฟฉายมันดับอ่ะ เฮ้ยไฟฉายกูไม่ติด
มาเลยครับผู้หญิงผมตามคุณอยู่ครับ ผมตอนตอนเข้ามาอีกรอบมีคนเข้ามาตามพวกเราด้วยนะครับ ก็เลยจะให้คุณผู้หญิงเขานำไปเลย ไม่รู้เป็นอะไรกับไฟฉายนะ เอา
พี่เดชมันไม่หนุกเลยแบบผีที่ไม่หนุกมันเป็นยังไงอะ
เกิดอะไร ไฟไฟมันเปิดแล้วไง แมปผีที่ไม่น่ากลัวมันก็คือแมปผีไม่ใช่แมปผีไง
พี่เดชมันไม่ใช่แม่ผี มันน่าเบื่อ มันไม่ใช่คอนเทนต์เลยพี่เดช
กูชอบแมปเก่าๆแบบนี้แหละ เอาเอาเอาไฟฉายไม่โหลด เอา
ไม่ใช่ไม่โหลดมันไฟฉายดับ
เอาคุณผู้หญิงหาย เอาคุณผู้หญิงหายทำไงอ่ะ
ตามกูมา
เอานี่ไง นี่ไง นี่ไง ไม่ มึงจะรอกูตามมึงใช่ไหมคุณผู้หญิง ไอ้นี่เราเก่งมากเลยนะให้ผู้หญิงนำอ่ะ
เราไม่ต้องตามปล่อยเลย
ให้ผู้หญิงนำเราอ่ะ เก่งมากเลย ประตูล็อก <laughs> กูจะตามคุณผู้หญิงไป นี่ใช่ไหมว่าก่อคนอื่นกินอ่ะ ที่เขาเรียกว่าก่อคนอื่นกินอ่ะ ห้า อาห้า กด Generator Activate Activated
พี่เดชคิดว่าคลิปนี้จะมีคนดูไหมน่ะ
เชื่อกูแมปมีคนดูชัวร์ อาจจะตั้งชื่อกับแมปชื่อว่า The Asylum กับแบบผีที่ไม่น่ากลัวแบบเนี้ย อืมอืมไฟฉายติดดิ อีกอย่างวะเนี่ย มีมืนด้วย มีมืน อีกอย่างวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มึงอย่าว่ากูแบบนี้ดิ ไฟฉาย
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
แสงอะไร มากูมาแล้ว เออ what อะไร มันคืออะไรวะพวกเราคุพวกเราไม่ควรอยู่ที่นี่ let's go out ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ไม่น่ากลัวเลย
โอ้ยใคร ก่อผู้หญิงกินแล้วมึงไม่น่ากลัวเหรอ
กูไอ้เจอไอ้ก้างกระดูกแล้วมันเป็นผีมันกระดูกแห้งเชียว มันวิ่งใส่หน้ามันไม่น่ากลัวเลย
ระหว่างแมปนี้กับเดิมมันมีกันไหนน่ากลัวกว่ากันนะ
เดี๋ยวไม่มีน่ากลัวเพราะมันเต็มหน้าเลยไง
และไอไอไอ map อันนั้นนะที่มันเป็นถ้ำที่เราเคย stream กันอะ แล้วแบบผีมัน jump scare ใส่หน้าเราแบบเสียงดังลั่นอะ เลยน่ากลัวกัน
ไอ้แบบชาวเซเวียใช่ปะ
ไฟฉายไม่โหลดทำไงดีวะ โอ้ยกล้ามาก
อ๋อถูกเขียนได้ไปแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดีตรงไปดีกว่า
พี่เดชไป
ผมตามไปอยู่ผู้หญิง ฮะ ห้องขวานี่ไง เสียงอะไรวิ่งวะ อืมกับพี่เปิด
โอเค โอเค
อะไร มึงกลัวแล้วเหรอ ฮ่า อยากลองเล่นแบบผีคนไทยนะ
เดชตะกี้กูโดนผี ข้าว จะดองดูสักครั้งหนึ่งเหรอ
แมปผีคนไทยมันแบบ
แล้วนั่งเนี่ยไม่มีความน่ากลัวเลยเมื่อกี้มันมันมียืนดำดำอยู่ตรงเนี้ยยืนดำดำอยู่ตรงเนี้ย
ยืนดำไง เอาเอาเอา
เห็นดำไหม
บอกกูขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะว่า
อะไร
พอมีคนนำหน้ากูแล้วกูไม่รู้เรื่องกับแมปอะไรเลย กินของคนตายเหรอ แต่ว่าพ่อเรียกเหรอ
จะพูดคำหาเลยอะ
แต่ว่าพ่อเรียกเหรอ ก็ได้ยินชัดเจนเลยว่า
เงียบปากดิ
<laughs> คอนเทนต์นี่ไง ห้องที่สิบสอง บล็อก ห้องที่สิบสาม
มันเครื่องเพย์หนึ่งเหรอไม่ใช่นี่หว่า
ล็อก
เข้ามาดิ เล่นเกมกันทีเด็ดเจ็บใส่ตลับเลย
เอ้ยอันนี้มันซอ เปิดดิ เฮ้ย
ที่เพจที่ทีวีมันจะปีไหนวะเนี่ย หนึ่งก็หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เหรอ
เออหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
เอารู้ เอารู้ แล้วช่องแอร์มาแปลกๆละไม่ไปไม่นำแล้ว ที่เดชมานำ
แล้วมึงอ่ะนำไปก่อนทำเพื่อ
ช่องแอร์มาแปลกๆอ่ะ
นี่ไง ให้ให้กูนำนี่ไงมืดเลย
มีความรู้สึก ไม่ค่อยดีอะไรเลย โอ้ยใครปิดไฟ
ใครปิดใครไปจ่ายค่าไฟ
มา จงมาแล้วอะไรแดงวะใครมองวะอุ้ย
มองหน้ากูหาเรื่องกูเฮ้ยสีขาวนี่ไง
ชาวเซเวีย
ว่าไงเพื่อน
ชาวเซเวียอุ้ยสีขาวเหรอ
มองพื้นนี่ไง
ชาวเซเวียไว้ ที่เด็ดไปเลย
เอาแล้วหาย แล้วบึงหายไปไหนหมดอะ มองหน้ากูหาเรื่อง
อุ้ยชาวเซเวียเนี่ยเต็มไปหมดเลยปีนชาวเซเวียขึ้นไปละทีเด็ดกูอีกแล้ว
อยากเจอกูเปล่า อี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 
ที่เด็ดกูขึ้นแอร์ละกูไปอยู่นี่แหละบาย
โอ้
อู้ มันคือ generator นี่เอง
ใจกูกดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
นึก ว่ามีคน ใครสอนเอา generator มาไว้ตรงนี้เยอะเต็มไปหมดเลยวะ
มีแต่ปุ่ม
อย่างไรวะเสียงหัวใจเราแดงดังยังวะ
กูไม่ได้ยินเลยนะ มึงอย่าหลอน
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้หมดเลย
เอ้าพวกมึงหายไปไหนหมดแล้ววะ Elevator not used ลิฟต์ใช้ไม่ได้วะ แล้วกูเข้าเกมได้ไงวะถ้าเกิดลิฟต์ใช้ไม่ได้เนี่ย
ไม่มีไฟฟ้าเปล่า ไปเถอะที่นี่ไม่มีแล้วนะไร้สาระ
เอ้าแล้วคุณผู้หญิงอยู่ไหนอะเอ้า
เอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
เพื่อน
อยู่ตรงอยู่ตรงที่ปั่นไฟอ่ะ กดกดปีนขึ้นไปโอ้
มันเหมือนเราต้องไปต่อนะ เรายมอยู่กับพื้นไม่ได้นะเพื่อน
ไปไหนไปหาลิฟต์ใช้เหรอ
กดดิ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้อ่ะ อ้าร่วงไปแล้ว
เอาแล้วมึงลงไปก่อน
ว้าว โอ้เจอผีแล้วโว้ไปว่ะ
เอา รีบใช้ได้เฉย เอาแล้วอะไรอ่ะ ให้กูเข้าปะเนี่ย
ไม่มี มั่ว ได้ช้อปปิ้งเหรอมันน่าโหลดแบบไม่ใช่เหรอ
ชอบปะ
มันใช่หรือเปล่าเออ เสียงอะไรอ่ะ
เอา
ไม่น่ากลัวแล้วเว้ย
อืมผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่มันคือเสียงรอยเท้าวิ่งไง เหมือนเหมือนวิ่งมา ช็อปเอ้ยนี่มันหน้าเออ ใช่เลยนะมันเหมือนแบบหน้าโหลดเกมหน้าตรงล็อบบี้อ่ะ
ล็อบ บี้เหรอล็อบบี้ นี่ที่ไหนวะ ไม่กลัวแล้วกูนำได้แล้ว ตอนแรกกูกลัวเลยนะแต่กูเห็นสภาพผีอย่างนั้นแล้วกูไม่กลัวแล้ว
มึงเห็นสภาพผีแล้วมึงหายไปไหนไม่รู้เนี่ยกูยังอยู่กับคุณลูกหญิงอยู่เลย
ไปทางไหนวะอ๋อ ครับ
เหมือนเหมือนแบบคลิปนี้เหมือนเราไม่ได้มาถ่ายคลิปอะเราตามคนอื่นเขาเล่นอะ
เมื่อตามของกูนำ ที่เห็นมัน
แต่กูเป็นเจ้าของช่องไง
ติด
ถ้าเกิดกูตามก็เหมือนพวกพวกเราตามกันหมดอะกู
ที่เห็นมันก็นำนั่นดิ
กูวิ่งช้ากูไม่มีวิ่งอะ
โอ้มันป่าเนี่ย
ไม่เหมือนคลิปที่แล้วเอาเอาเอาอยู่ก็อยู่ก็กระโดด เข้าป่านี่ไง
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะอาไซรัม
Asylum Asylum นี่คือโรงพยาบาลบ้าปะ
เอออ่า
เอาเอาเข้า เอาเข้าหน้าเข้าหน้า เข้าเนื้อเรื่องเหรอเอาเอา
คาซี นอ่ะอ่าช้า
อะไรวะฟาพีซ
เอามือ
คืออะไรเขาบอกฟาพีซเอาเอาเอาติดเฉย
เฮ้ยตัวอะไรนั่นไงไอ้ผีนั่นน่ะกูไม่กลัวมันแล้วอ่า
กูมองไม่เห็นเอาเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
มันเป็นตัวดำๆตาแดงๆอ่ะสามสามตา ยืนดำดำอ่ะ เฮ้ยใครวิ่งมา
กูไม่เห็นใครนะ
ไปอ่ะ
เอ้าทำไมพวกมึง เอ้าทำไมของกูยังไม่ออกจากหน้าสตอ
ทำไมพวกมึงอะไร
ออกจากหน้า background อีกวะ หน้า story
ไม่รอยเท้าใครอ่ะ
cutscene
เออมันวิ่งมาแล้วเออ
เอาวิ่งเอา to เอา to to be continue เอา chapter one เอา จบแบบงงๆไง
เอาไม่ต่อเนื่องเหรอ
อืม อืม
จบอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
จบอย่างนี้เนี่ยนะ
ไอ้จบแบบนี้กูมึงรู้ป่ะกูไม่กล้า กูไม่กล้าเอาไปลง YouTube เลย
เล่นเล่นเล่นฮาร์สองต่อไหม
มันมี chapter สองด้วยเหรอ
เออ ที่แล้วมึงออกเกมมึงเนี่ย
ยังกูยังอยู่ในเกมกูจะมาดูว่ามี chapter สองไปดิ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าเกิดใครอยากดู chapter สองก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า มีอะไรจะพูดอีกไหม
To be continue.
บ๊ายบายครับ จบดี